ค่ะก็เรียนท่านผู้อำนวยการฉลาดโพธิ์ใส ท่านศึกษานิเทศนะคะวิชัยสุปิงคลัดท่านสิงหนาถศรีณรงค์นะคะวิทยากรวันนี้ของเราแล้วก็เพื่อนครูที่รักทุกท่านนะคะดิฉันสายปัญญาแก้วผลึกค่ะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนบ้านโคกว่านนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาธนีสุดาปันค่ะ กลุ่มของเรานะคะ ได้ ศึกษา ระบุปัญหานะคะ สำหรับตัวดิฉันเองนะคะพบเจอปัญหาในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นะคะ
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยไปนั่น
จ้ะ เราได้ ในในชั้นเรียนป สาม นะคะจะ เจอปัญหาในสาระที่หนึ่งคือการอ่านนะคะมาตรฐานท หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะใช้กระบวนการอ่านสร้างความคิดความสร้างความรู้และความคิดเพื่อนำไปใช้ ตัดสินใจแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตและมีนิสัยรักการอ่านนะคะตัวชี้วัดที่เจอปัญหา มากที่สุดก็คือท หนึ่งจุดหนึ่ง ป สามทับสอง นะคะ คืออธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่าน จากการที่เรา เน้นนักเรียนในเรื่องของการอ่านคำพื้นฐานนะคะตั้งแต่เปิดเปิดเรียนมา ปัญหา เรื่องการบอกความหมายของคำนะคะสำหรับเด็กป สาม นะคะเป็นปัญหาที่พบมากที่สุดคือนักเรียนไม่รู้ความหมายของคำค่ะ
พี่ก่อนเนาะ ค่ะขออนุญาตค่ะสำหรับชั้นป สี่ นะคะของดิฉันคือคือก็มีปัญหาในเรื่องของสาระภาษาไทยในด้านการอ่านมาตรฐานท หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะในตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง นะคะเป็นตัวชี้วัดของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ในเรื่องการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วและบทร้อยกรองได้ถูกต้องตรงนี้ปัญหาที่พบนะคะก็คือว่านักเรียนออกเสียงคำที่มีรอเรือรอลิงควบกล้ำไม่ถูกต้องนะคะบางคนถึงก็ออกไม่ได้เลยนะคะข้อสองก็คือนักเรียนบอกความหมายของคำไม่ได้เวลาไปอ่านบทร้อยแก้วบทร้อยกรองเมื่อออกเสียงไม่ถูกต้องความหมายก็เพี้ยนไปค่ะเชิญคุณครูสาธนีค่ะ
เราก็ได้ นำปัญหามารวบรวมนะคะเราจะพบปัญหาคือนักเรียนไม่รู้ความหมายของคำนะคะนักเรียนบอกความหมายของคำไม่ได้และข้อที่สามคือนักเรียนอ่านออกเสียงคำที่มีรอเรือรอลิงควบกล้ำไม่ถูกต้องนะคะเราก็เลย หลอมรวมมาได้ปัญหาอยู่สองข้อนะคะ แล้วเราก็เลยเลือกปัญหา มาหนึ่งข้อ ซึ่งพบทั้งชั้นป สาม และป สี่ ปัญหาเดียวกันนะคะคือนักเรียนอ่านออกเสียงคำที่มีรอเรือรอลิงควบกล้ำไม่ถูกต้องนะคะ สมมุติฐาน หรือการคาดเดาคำตอบของกลุ่มของเรานะคะ ก็คือ เราตั้งไว้ว่านักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำที่มีรอเรือลอลิงควบกล้ำได้ถูกต้อง โดยใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ เช่นแบบฝึกการอ่านออกเสียงนะคะ เมื่อเราได้ สมมุติฐานแล้วนะคะ เราก็มาวางแผน ในการแสวงหาแนวทางแก้ปัญหานะคะ โดย เริ่มจาก ขั้นแรกนะคะ คือวิเคราะห์ผู้เรียน เพราะว่า วิเคราะห์เพื่อให้ทราบว่าเขามีปัญหาอะไรถึงได้ออกเสียงรอเรือรอลิงไม่ชัด บางคนอาจจะมาจาก การได้รับการฝึกที่ ขาดการเน้นนะคะ ที่ถูกต้องเขาก็เลยจำมาแบบผิดๆมาแบบไม่ถูก หรือบางคนอาจจะเกิดจากอวัยวะหรือความผิดปกติ ของร่างกายของเขาก็ได้ เราเราจะได้ทราบปัญหาของแต่ละคนนะคะ ต่อไปคือมาข้อสองคือเราต้องมาวิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดนะคะ ข้อสามก็คือสร้างเครื่องมือค่ะ เพื่อแก้ปัญหาการอ่านออกเสียงรอเรือรอลิงควบกล้ำของนักเรียนนะคะ เมื่อเราวิเคราะห์ผู้เรียนแล้วใช่ไหมคะ เราทราบว่าเด็กคนไหนมีปัญหาตรงจุดไหน เราก็จะได้เลือกเครื่องมือที่เหมาะกับนักเรียนในการแก้ปัญหา จากพอเราได้เครื่องมือแล้วเราก็นำเครื่องมือไปใช้ให้เหมาะกับผู้เรียนนะคะ แล้วก็ ขั้น สรุปผลหรือประเมินผลตาม การนำแบบทดสอบหรือเครื่องมือไปใช้กับผู้เรียนไปทดสอบกับผู้เรียนแล้วเราก็มาสรุปผลเพื่อนำผลไปพัฒนาผู้เรียนต่อไปค่ะ
ค่ะขอบคุณ ขอบคุณคุณครูสาธนีนะคะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ ในเรื่องของภาษาไทยมันคือทักษะเนาะมันต้องฝึก ทีนี้ปัญหาที่พบมากๆก็คือว่านักเรียนจะออกเสียง คำควบกล้ำหรือพยัญชนะที่มีรอเรือรอลิงเป็นคำควบกล้ำนี่ไม่ถูกนะคะ แล้วพอออกเสียงไม่ถูกปุ๊บในการฝึกเมื่อมาอยู่ชั้นโตอ่ะมันเป็นการที่ต้องใช้เวลาพอสมควรในการฝึกนะคะฉะนั้นรูปแบบที่วางไว้ตรงนี้นะคะมันมันมองดูเป็นทางการเนาะก็อยากเสริมคุณครูสัทนีอย่างนี้ว่าเมื่อเรา วิเคราะห์ผู้เรียนว่าเขามีปัญหาด้านกายภาพไหมด้านสติปัญญาด้านอารมณ์ไหมเพราะตรงนี้เป็นพื้นฐานเพราะผู้เรียนคือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียที่เราจะต้องฝึกเขาให้เขาบรรลุตัวชี้วัดตามมาตรฐานตัวชี้วัดของภาษาไทยในระดับชั้นป สาม ป สี่ ตรงนี้นะคะเมื่อวิเคราะห์ได้แล้วเราก็มาดูว่าไอ้ตัวชี้วัดหรือมาตรฐานตรงนั้นน่ะเราวิเคราะห์ได้ชัดเจนไหมได้สอดคล้องกับผู้เรียนหรือเปล่าแล้วเครื่องมือที่จะสร้างไปทดสอบเขาไปวัดเขาประเมินเขาอะแบบแบบฝึกตรงนั้นอะทันสมัยไหมเราประเมินได้ถูกต้องผ่านหลักวิชา ทางทางการวิจัยเล็กๆที่เราคิดขึ้นมาทำนั้นหรือเปล่าเมื่อเราได้แล้วได้แบบแผนได้รูปแบบแล้วได้ตัวอย่างแบบฝึกละนะคะส่วนมากภาษาไทยก็จะเป็นแบบฝึกเนาะได้การรูปแบบการวัดและประเมินที่ชัดเจนเราก็นำไปฝึกกับนักเรียนเหมือนช่วงนี้ที่เราทำอยู่ก็คือว่าเรานำผลนะคะเราไปทดสอบการอ่านการเขียนของนักเรียนเสร็จแล้วก็นำผลตรงนั้นอ่ะมาประเมินประเมินเพื่ออะไรนะคะเมื่อมาจัดกลุ่มเพื่อมาดูว่านักเรียนผ่าน ผ่านเกณฑ์หรือเปล่า พี ดี ซี เอ ที่เราวางไว้ตรงนี้ไม่ได้ขยายนะคะ P เราวางแผนแล้วเราทำอะไร doing อะไรนะคะ C คือเช็คยังไงเราวัดประเมินยังไงเสร็จแล้วเราก็มีการย้อนกลับสะท้อนกลับไปถ้าเด็กคนไหนนักเรียนคนไหนที่ออกเสียงได้ถูกต้องตามตัวชี้วัดแล้วเขาก็ถือว่าผ่านแต่ถ้าคนไม่ผ่านเราต้องย้อนกลับมาดูกระบวนการว่าเราเราต้องแก้ไขตรงไหนต้องแก้ไขที่เครื่องมือให้สอดคล้องเหมาะสมกับเด็กคนนั้นอีกหรือเปล่าเราจะต้องทำเครื่องมือเพิ่มเติมขึ้นมานะคะอาจจะเพิ่มเป็นกระบวนการวัดเป็นการเล่าเรื่องเป็นอะไรที่มันสนุกสนานเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้เขาเกิดความสนใจกระบวนการมันก็จะเป็น active learning นะคะตรงนี้ฉะนั้นสำหรับของวิชาภาษาไทยตรงนี้เนาะมันก็คือเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นทักษะที่จะต้องฝึกแก้ทั้งระบบฉะนั้นถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เราติดกระดุมเม็ดแรกที่ถูกเราแก้ปัญหาได้ถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้นนะคะมันก็จะแก้ได้ง่ายขึ้น ที่มองเห็นปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเข้าสู่กระบวนมาถึงชั้นประถมปลายอ่ะมันเป็นอะไรที่มันแก้ยากแต่ไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้มันสามารถแก้ได้แต่มันต้องใช้เวลานิดนึงแล้วใช้วิทยายุทธหลายๆอย่างรวมทั้งที่ท่านศึกษานิเทศนะท่านวิชัยสุปิงคลัดได้นำมาก็ตรงนี้มันก็อยู่ที่ความตั้งใจมุ่งมั่นของครูที่จะออกแบบที่จะทำซึ่งเราทำเป็นทีมนะคะมีท่านผู้อำนวยการฉลาดโพไสนะคะเป็นที่ปรึกษาอยู่ตรงนี้แล้วก็มีท่านสิงหนาถศรีณรงค์นะคะที่ดูแลอยู่ครูแต่ละกลุ่มสาระนะคะครูทุกชั้นทุกวิชาที่สอนนะคะตอนนี้ครูทุกคนจะล้อมเป็นหนึ่งเดียวคือเราจะใช้ชั่วโมงสุดท้ายนะคะของแต่ละวันในการพัฒนาวิชาภาษาไทยในการออกเสียงในการเขียนตามคำบอกอยู่ที่ว่าปัญหาตรงนั้นเราต้องการแก้ในเรื่องอะไรตอนนี้คือเขียนตามคำบอกแล้วก็อ่าน ส่วนป สาม ป สี่ ที่เจอตอนนี้คือเราต้องการเน้นไปแก้ที่กระบวนการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องชัดเจนมากขึ้นในรอเรือและลอลิงค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
ค่ะขอบคุณ